หลายท่านที่เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันคือโปรเจกต์ของ Python นั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ สนใจและรอคอยใครที่ไปใช้ตัวโปรเจกต์ของ AutoIt นะครับ มันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คุณต้องพัฒนาขึ้นมานะครับ ใช้โปรเจกต์ตัวนี้นะ เพราะตัวนี้เนี่ยนะครับ มันใหญ่กว่านะครับ และไปได้กว้างภาษา Python นะครับนะ มันมีไลบรารีให้เล่นหลากหลายนะครับ พัฒนาไปได้จนถึง Machine Learning นะครับ Deep Learning เป็นศาสตร์ของ AI นะครับ แตกย่อยออกมา เอาเป็นว่าในส่วนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมทำมาไว้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเป็น EP ไปแล้วกันนะหน้าตาแบบนี้หลายคนบอกเฮ้ยอะไรวะนะครับ ไม่คุ้นเลย มันคือบอทเหรอหรืออะไรนะครับ มันคือ Open Source ระบบหลังบ้านนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้รวบรวมนะครับ ที่จำเป็นเอาไว้สอน EP ที่1นะครับ คือบางทีเนี่ยให้ความรู้เยอะไป บางคนก็งงไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันปวดหัว ดูไปก็บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ เอาเป็นว่าอธิบายในส่วนที่มันควรจะอธิบายแล้วกันนะครับอ่ะไอ้ข้างบนเนี่ยบรรทัดที่1เนี่ยไม่ต้องมาสนใจ มาสนใจที่บรรทัดนี้นะครับคำนี้คนที่ใช้บอท source code จะรู้เลยว่าอ๋อคือค่า title ของเซิร์ฟเวอร์นะคือคนที่เขียนโปรแกรมเป็นเนี่ยนะครับบอกโอ้ย basic นะครับ ใครๆก็เขียนได้สร้างมาได้นะครับ แค่ให้มันป้อนคำสั่ง ChatGPT แล้วให้มันบอกขึ้นมาว่าเฮ้ยรันยังไงนะครับ ถูกต้องนะครับ ใช่เลย เพียงแต่ว่าการทำให้มันคลิกลงไป ในเกมที่มีระบบป้องกันนะครับ ระบบ GPass เนี่ยนะครับ มีหลายเวอร์ชันการป้องกันแม่งก็ต่างกันนะ บางเซิร์ฟเวอร์ GPass ก็จริงนะครับ ใช้ library ค่า default ของ Python เนี่ยเมาส์คลิกก็ได้ เลื่อนเมาส์ไปนะครับ แต่บางเซิร์ฟเวอร์เขาใช้ GPass อีกแบบหนึ่งนะครับ มันคลิกไม่ไป มันเจาะไม่ได้นะครับ มันไม่ยอมให้คำสั่งที่มาจาก Python เนี่ยนะครับ detect เข้าไปยังตัวเกมนะครับ เพราะนั้นมันก็เกิดการคลิกไม่ได้ ต่อให้คุณเขียนฟังก์ชันแล้วให้ทำไมเมาส์ไม่ขยับ หรือบางทีแค่ขยับ แต่มันไม่คลิกไปให้นะครับ วิธีแก้คือลง driver เลยนะครับ จับ driver โหลดโมดูลเข้ามา ป้อนคำสั่งนะครับ ให้มันเชื่อมโยงกันนะครับ และเอามาทำงาน คนที่เริ่มจากศูนย์ถามว่าเรามันจะเป็นไหมมันยากไหม ผมก็เริ่มจากศูนย์มาก่อนนะครับ คุณดูคลิปนี้ EP ที่1เนี่ยผมว่าคุณจะเริ่มเห็นภาพเห็นอะไรง่ายๆละนะครับ แนะนำว่าคนที่ใช้โปรเจกต์ AutoIt ให้ย้ายมานี่นะครับ ไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดแพงแน่นอน คือถ้าคุณ มีโปรเจกต์ Open Source อยู่แล้วของผมนะของ AutoIt นะ แล้วคุณบอกเฮ้ย อยากขยับละนะครับอยากให้มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นของคุณเองนะครับอยากพัฒนาของคุณให้มันใหญ่ขึ้น อยากขยับขึ้นมาใช้ Python ละนะครับ เพราะมันภาษาที่กว้างกว่านะครับ ChatGPT เนี่ยช่วยได้เยอะเลยบอกให้ คุณไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อนเหมือนสมัยที่ผมงมมาเองนะ อันนี้เขาเรียกว่าปูให้เดินเลยนะครับ ถ้าพูดภาษาบ้านๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็คือ WC นั่นเอง อันดับแรกเลยคุณจะบอทเซิร์ฟเวอร์ไหนคุณหาค่าเซิร์ฟเวอร์นั้นด้วยการหาค่า title ถูกไหม title เราก็หาง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมครับ คนที่รู้แล้วก็ดูไปก่อนนะครับนะผมเชื่อว่าบางคนที่เขาเพิ่งมาดูคลิปหรือว่าเพิ่งมาศึกษาเนี่ย เขายังไม่รู้ เห็นไหมครับ นี่คือค่า title บางท่านบอกเฮ้ย ไม่เอาค่า title ได้ไหมเอาค่าคลาสมาใส่ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ค่าคลาสเนี่ยส่วนใหญ่มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับมันไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ นะครับแล้วแต่ด้วยนะเอาจริงๆแต่ว่านิยม เป็น title จะดีกว่า นะครับ นะปิดไปแล้วก๊อปค่าเนี่ยมานะครับมาวางใส่ในส่วนของตรงนี้ เนี่ยผมวางมาแล้วเดี๋ยวผมจะกด F5 ดูนะครับดูดิว่า มันจะมีปฏิกิริยาไง มันดึงจอขึ้นมาเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะ กดหยุดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะพับจอมันลงไป นะครับเดี๋ยวกด F5 นะ ปึ๊บ ดูดขึ้นมาเพราะ Active เพราะอะไรครับมันมีคำสั่ง Active นั่นเองนะครับ นะมันก็เลยกลายว่าอ๋อ ดึงขึ้นมาให้ นะครับดึง Windows Title ขึ้นมา step นี้ step ที่1เพราะนั้นเนี่ยเราเขียนบอทเรารันบอท เราก็ต้องการให้มัน Active ถูกไหมนี่คือคำสั่ง basic นะเฮ้ยโห คนที่อยู่เป็นคือคนที่เป็น dev นะหรือว่าคนที่แบบเริ่มก้าวเข้ามาเนี่ยผมรู้แล้วมองออกแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่ยากที่สุดที่จะลงลึกกันก็คือ การส่งค่าเมาส์ นะครับ เราจะเขียนบอทสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ หรือจะทำเป็นโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งอะ แล้วก็ต้องการให้มันเดินในรูปแบบเกมมันออกแบบมาให้คุณเดิน ถูกไหม เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะให้มันเดินก่อนไปทางขวา นะครับ กด F5 นะครับ1ทีนะครับ โปรแกรมมันบอกว่า กด Tab เพื่อเริ่มและกด Space Bar เพื่อหยุดนะครับ อันนี้ผมเขียนคำสั่งเอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะกด Tab เพื่อเริ่มตามที่มันบอก กด Tab เรียบร้อยนะโปรแกรมเดินละบอทเดินเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Space Bar เพื่อหยุด มันเดินเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสำคัญกันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันคือ driver บางคนเนี่ยโหลด library จาก default มา Python มาก็ได้ มันได้ทุกเซิร์ฟไหม นี่คือคำถาม แรกๆผมก็ดีใจนะครับ โอ้ยสบายแล้วนะครับ ใครๆก็ทำได้ ไปหาพิมพ์ใน Chat GPT ให้มันส่งคำสั่งที่มันเคลื่อนเมาส์ให้หน่อย คลิกเมาส์ให้หน่อย ใช่ครับ แต่ไม่ได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ และส่วนใหญ่ไม่ได้ด้วย มี 10 เซิร์ฟเวอร์จะได้สักประมาณเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ นอนยันได้เลยนะต่อมานะครับคำสั่งเลื่อนเมาส์คือตรงนี้ มันตะกี้มันไปทางขวา มันไปทางขวาเพราะอะไรครับ เพราะเราไปกำหนดค่านะครับ ไปกำหนดนะครับ position ให้มันไป มันก็ไปนะครับ มันก็ไปตามที่เรากำหนด เห็นไหมครับ ค่ามาประมาณ6กว่าครับ6416เห็นไหม671416 ก็พิกัดประมาณนี้นะครับ มันก็เลยไป เห็นไหมครับ พิกัดประมาณนี้นะ416เดินช่วงนี้ เดี๋ยวผมใช้มันเดินกลับมาฝั่งซ้ายบ้างนะครับฝั่งซ้าย position คือตัวนี้ถูกไหม อันนี้คือสอนแบบง่ายๆนะครับ เอาว่าคนเริ่มจากศูนย์ก็ดูเป็นนะครับ เรามาแก้ตรงนี้เดี๋ยวกด F5 รันดูเลยมันไปทางซ้ายยังนะครับ มันบอกว่ากดแท็บให้คุณกดแท็บเนี่ยนะครับ เพื่อเริ่มผมกดแท็บมันไปละอ่ะหยุดนะครับ กด space bar เพราะนั้นจบ EP ที่ 1 การเคลื่อนที่ของเมาส์ driver ตัวนี้นอนยันเช่นเคยครับ เจาะทะลุ GPath ทุกเวอร์ชันทุกเซิร์ฟเวอร์ คนที่ติดตามเพจผมเนี่ยจะรู้ว่าอ๋อแม่งอัปเดตทุกอาทิตย์ แม่งจะมีอะไรแบบใหม่ๆเข้ามาให้ตลอดนะครับ คนที่ชอบนะครับ คุณติดตามได้เลย ผมไม่ค่อยห่วงหรอกนะครับ และผมมั่นใจว่าส่วนน้อย ไม่มีเพจไหนเข้ามาพุ่นผมนะครับนะอาจจะมีบางคนไม่ชอบแล้วเฮ้ยมึงแม่งทำให้ Market Share ของเพจต่างๆเนี่ยกระจายนะครับ คนชอบก็มี คนเกลียดก็มีเยอะนะครับนะ เป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับ ความรู้เนี่ยคุณถามมาผมตอบอยู่แล้ว ถ้าคุณใช้ภาษาที่มันน่าฟังนะ ผมก็ยินดีช่วยยินดีตอบนะ เพราะเนี่ยมันไม่มีใครมานั่งอธิบายให้คุณฟังหรอกครับ นะ ใครก็จะมาบอกคุณระบบหลังบ้าน นะครับ สู้ผมเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวเอาใช้เองดีกว่าจะบอกให้ไป คุณก็ไม่ซื้อของผมดิ ถูกไหม ไม่ใช่นะครับเราแฟร์อยู่แล้วนะถ้าคุณ คุยด้วยถ้อยคำที่สุภาพด้วยถ้อยคำที่อยากรู้จริงๆนะครับ ผมยินดีเลยนะครับ บางทีตอบช้าบางที อย่างที่บอกรอนะครับ มันเป็นเพจของผมผมก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เมื่อมีคำสั่งเคลื่อนที่ของเมาส์ มันก็ต้องตามมาด้วยคำสั่งคลิก นะ เดี๋ยวผมจะลองลบคำสั่งนี้ออกไป แล้วมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กดแท็บเพื่อเริ่มนะแท็บ เมาส์ไปให้ครับ เมาส์มันล็อกเห็นไหมแต่มันไม่อะไรครับมันไม่คลิกอ่ะ มันไปเห็นไหมเมาส์มันมีการดึงเห็นไหม เห็นไหมครับ มันมีการดึงกันเกิดขึ้นก็จริง แต่มันไม่คลิกมันก็ไม่สมบูรณ์นะ เพราะนั้นเราก็ต้องใส่ตัวคลิกเพื่อรองรับให้มัน นะ คนที่ได้ชุด source code open source ตัวเนี้ย จะเห็นเลยว่าคำสั่งอะไร ที่มันอยู่ในฟังก์ชันนี้ นี่คือฟังก์ชัน คือผมเรียก start ขึ้นมานะครับถ้า start นะครับ ให้เข้าฟังก์ชันนี้นะครับฟังก์ชันนี้ แล้วคุณจะไปดูได้เลยว่าฟังก์ชันนี้มีอะไรอีกที นะครับสำหรับคนที่เสียตังค์นะจะรู้ นะครับนะ ไม่ได้เยอะแต่แนะนำว่าไอ้คอมที่คุณจะรัน VSC เนี่ยสเปคดีนิดนึง นะครับ ขอสักแรม8อะนะ i3 Gen 4 จะได้อะนะครับต่ำๆ Gen 4 ก็ดี ขึ้นไป ใคร Gen 10 Gen 12 นี่คุณไปเลย Machine Learning ได้เลย เดี๋ยวคุณเจอกันใน EP แบบหลักๆอะนะ